สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ เรามาทำสบู่ล้างแปรงแต่งหน้านะคะ แล้วก็สบู่ล้างจาน ซึ่งสบู่ที่เราทำวันนี้เป็นสบู่ธรรมชาติ ไม่มีสารกันบูดไม่มีสารกันเสีย เราทำจากน้ำมันค่ะสบู่ที่เราทำเราจะใช้ coconut oil แล้วก็ palm oil นะคะ
Palm kernel oil นะ
สาเหตุที่เราใช้ coconut และ palm oil เพราะว่า coconut และ palm oil มีความ cleansing ทำความสะอาดสูงที่สุดในน้ำมันต่างๆค่ะทำให้เกิดฟองสูงสุด ความแข็งตัวสูงสุดค่ะ วันนี้เราทำที่ 1,000 กรัมนะคะ แล้วเราก็ใช้ palm oil ที่ 500 กรัม ใช้ coconut oil ที่ 500 กรัมค่ะ เราจะใช้ Sodium Hydroxide ผสมกับน้ำ Sodium Hydroxide เราใช้ที่ 170.7 กรัมค่ะ เราใช้น้ำเปล่าที่ 380 กรัม โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้เรามีเพื่อนมาทำด้วยกันนะคะ ชื่อคุณอ้นค่ะ คุณอ้นของเรา ตัวนี้ตัวอะไรคะ
Palm kernel oil
Palm kernel oil ค่ะ
500 กรัม ก็อันนี้เป็น coconut oil
Coconut oil นะคะ อันนี้เราต้มในหม้อตุ๋น เราควรจะไปเทรินที่
อากาศถ่ายเทดีซึ่งร้อนมากแม่
อากาศถ่ายเท
ตอนนี้มันก็จะมีความร้อนด้วยนะแล้ว
แล้วนะจังหวะที่ทำตอนนี้นะคะ ต้องระวังไม่ให้น้ำที่ผสมลงไปแล้วมาสัมผัสผิวหนังเรา เพราะว่ามันร้อนมากจะเผาไหม้ได้เลย
อันที่หนึ่งมันจะร้อนที่สองก็คือมันมีความเป็นด่างสูงเนาะ pH มันจะสูงประมาณสัก 12 13 เลยอะซึ่งโดนผิวผิวมันจะระคายเคืองได้
เดี๋ยวเราจะมาวัด oil นะคะว่าได้ 60 เซลเซียสหรือยัง ตอนนี้อยู่ที่ 25.6 ค่ะ นี่ Sodium Hydroxide กับน้ำเปล่าที่เราผสมไป ตอนที่ก่อนผสมเป็นอุณหภูมิห้องปกติ อุณหภูมิห้องของเราปกติมันจะอยู่ที่ 25 เซลเซียส พอผสมเสร็จปั๊บ มันก็จะได้อยู่ที่ 79 เซลเซียสค่ะ เราใช้หม้อนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ 40 เซลเซียสนะคะ เรากำลังต้ม coconut oil และ palm oil ให้ได้ 60 เซลเซียส ซึ่งมาผสมกับ Sodium Hydroxide ที่เราผสมน้ำไว้แล้วอยู่ที่ 60 เซลเซียสเช่นกันเข้ามาวันนี้เราจะแต่งกลิ่นที่กลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ
ใช่ตอนนี้
กลิ่นของเรานำเข้ามาจากอเมริกาค่ะ เรานำเข้ามาเองเลย เราจะมีขายที่ขายปลีกและขายส่ง ขายตั้งแต่ 3.6 ml 7 ml 10 ml 28 ml ค่ะ แล้วก็มี 50 ml 100 ml 500 ml และ 1,000 ml ค่ะ เป็นราคาขายส่ง ของเราเป็น non toxic ก็คือปราศจากสารเคมีอันตรายในน้ำหอมค่ะ ซึ่งสารเคมีในอันตรายในน้ำหอมมีอะไรบ้าง ก็จะมีซัลเฟต มีพาราเบน carcinogen mutagen แล้วก็ phthalate ค่ะ ซึ่งน้ำหอมของเรานี้มี certify แล้วก็มีใบรับรอง ingredient มาจากอเมริกานะคะว่า ปราศจากสาร อันตรายทั้งหมดนี้ ซึ่งตัวนี้เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ มี top note ที่ลาเวนเดอร์ มี middle note ที่กลิ่นดอกไม้ค่ะ แล้วก็มีกลิ่น bottom note ที่กลิ่นมัสค่ะ ตัวนี้มีผสม Pure Essential Oils ด้วยนะคะ เป็น Lavender และ Essential Oils ค่ะ วันนี้เราจะใส่ในสบู่ที่ 2% นะคะ ก็คือเราจะคำนวณจากน้ำหนักของน้ำมันนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราผสม Sodium Hydroxide กับน้ำลงไปในนี้แล้ว มันจะระเหิดออกไปหมด ก็คือจะเหลือแต่น้ำมัน วันก่อนเรามาทำ cold process วันนี้เรามาทำ hot process นะคะ ต่างกันยังไง cold process จะต้องใช้เวลา 3-4 อาทิตย์ แล้วแต่สูตรของน้ำที่เราใส่ไปใน Sodium Hydroxide เพื่อให้ระเหิดในการนำมาใช้อาบหรือว่าใช้ได้ค่ะ ส่วน hot process เราใช้เวลาแค่ 24 ชั่วโมง เรามาใช้ได้เลย เราจะทำที่ 1,000 กรัม ซึ่งใส่ palm oil ที่ 500 กรัม ใส่ coconut oil ที่ 500 กรัมค่ะ เราจะใช้ Sodium Hydroxide แล้วก็น้ำเปล่า น้ำสะอาด น้ำดื่ม หรือน้ำกรอง น้ำกลั่นได้หมดเลยค่ะ ซึ่งเราใส่ Sodium Hydroxide ที่ 170.7 ใส่น้ำเปล่า วันนี้เราใช้น้ำดื่มนะคะ ใส่ที่เรา 380 กรัมค่ะ การผสมเราต้องผสม Sodium Hydroxide เทใส่ลงไปในน้ำค่ะ ระหว่างที่เราผสมนี้มันจะเกิดควันขึ้นนิดหน่อย แล้วก็จะเกิดความร้อนขึ้น ซึ่งเราต้องใส่หน้ากากและถุงมือ 2 เราจะรอให้ Sodium Hydroxide กับน้ำที่เราผสมแล้วเนี่ยนะคะ อยู่ที่ 60 เซลเซียส แต่ต่ำที่สุดถึงประมาณ 50 เซลเซียสก็ยังได้อยู่นะคะ เราจะมาเทใส่ใน coconut และ palm oil ที่เราตุ๋น เราใช้หม้อตุ๋นค่ะ ควบคุมความร้อนได้ดี ที่ 60 เซลเซียสเช่นกัน ซึ่งตอนนี้ 51 แล้วค่ะ
คนครับ
เราก็ต้องระวังนะคะ Sodium Hydroxide
ก็คือตอนนี้เราใช้ความร้อนผสมกับการตีเพื่อให้มันเกิดปฏิกิริยา
ใช่ใช่
คือน้ำมันพอไปเจอกับด่างเราจะกลายเป็นกลีเซอรีนกับสบู่ ไอฟูแล้วเนี่ยครับแม่
ระหว่างที่เราผสมเข้ากันด้วยเครื่อง blender ของเรา เราก็ยังเปิดหม้อตุ๋นเอาไว้นะคะ
คือเราตีให้เข้ากัน ถ้าใช้ไม้พายตีมันจะเหนื่อยไงแต่ถ้าอย่างเงี้ยเห็นปะมันเริ่มเป็นเหมือนแบบเนี้ย ถ้ามันเป็นเหมือนคนข้ออย่างเงี้ยโอเค ถือว่าโอเคแล้ว
โอเคละ
ต่อไปเราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆให้มันกลายเป็นเจล เห็นปะ texture มันจะเป็นแบบเหมือนเป็นสังขยาถ้า
โอเค เนี่ยค่ะ มันก็จะเริ่มเป็นสังขยา
เป็นสังขยาแปลว่าโอเคละเราสามารถที่จะตุ๋นต่อได้ ระหว่างนี้เราก็จะเปิดมาคนเรื่อยๆ ให้มันกลายเป็น เดี๋ยวมันจะเห็นว่ามันจะเริ่มเป็นเจล แต่เราห้ามปล่อยให้มันเดือดเนาะถ้ามันเดือดปุ๊บมันจะเสีย เพราะว่าสบู่นี้มันมีคุณสมบัติที่มันเป็น cleansing property มีความสมบัติในการทำความสะอาดสูง
อ๋อ
ฟองจะเยอะ
อืมค่ะ
แต่ว่าถ้าใช้กับผิวอ่ะมันจะไม่ค่อยมีความชุ่มชื้นใช่
ใช่ ถ้าใช้กับผิวผิวมันจะแห้งเกินไป
ผิวก็จะแห้งมันจะเอียดเอียดอะไรเงี้ยโอเค
ไม่เหมาะกับใช้กับผิว
ถูกต้องก็เลย
เพราะว่า เปอร์เซ็นต์การ cleansing มันสูงเกินไปถูกไหมคะ
ใช่ ไหมขอบขอบ
นี่นะครับ
ขอบขอบ
สบู่ก็เกิด
เห็นไหม
ขอบขอบจะมีฟองเห็นไหมคะว่ามีฟอง
เห็นไหมฟองฟอง พอมันฟองฟองเสร็จสุดเดี๋ยวมันจะพอมันเยอะๆมันจะเริ่มใสขึ้นตอนนี้มันขาวขุ่นใช่ไหมเดี๋ยวมันจะเริ่มใสขึ้นแล้วเราเรียกว่าเจลเพราะปฏิกิริยามันสมบูรณ์กว่า
อ๋อ
เพราะเราใช้ ทั้งความร้อนด้วยไง ใช้ความร้อนในการเร่งปฏิกิริยาให้มันเกิดแบบปฏิกิริยาแบบอย่างสมบูรณ์นะ
อ๋อเพราะเราใช้
เพราะว่าก็คือ oil บวกกับด่างมันจะกลายเป็นกลีเซอรีนจริงเราต้องการในสบู่คือกลีเซอรีน
อืม
ทีนี้ถ้าเราทำอ่ะถ้าหลังเราทำด้วย cold process ถ้าเราคนไม่ดี
อ่าผสม
ใช
ไม่ mix กันให้ well
่ ใช่บางทีมันก็มันใช้มือมนุษย์เนี่ยแต่อันนี้มันจะใช้ทั้งมือมนุษย์ด้วยแล้วก็ใช้ความร้อนด้วยมันทำให้ปฏิกิริยาของ ไขมันกับด่างกลายเป็นกลีเซอรีนที่สมบูรณ์กว่า
เข้าใจ อืม
ก็จะเห็นว่ามันเกิดอาการเจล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 เต็มไปหมดเลยเจลเจลนั่นคือกลีเซอรีน
อืม อื
ที่ใช้แล้วมันทำให้เกิดความแบบล้างคราบอะไรได้
ม ใช่เพราะว่าใน cold process จะไม่มีฟองไม่มีอะไรก็ถ้าผสม
ใช่ ใช่
ใช่
ก็คือรอให้เวลามันทำปฏิกิริยามันใช้ค่อยๆทำไปจนสมบูรณ์เราถึงต้องรอแบบจนกระทั่งมันใช้ด่างหมดก็คือเดือนหนึ่งแต่เนี้ยมันหมดเลยเพราะว่าความร้อนมันเร่งปฏิกิริยาทำให้
อืมอืม อืมอืม
น้ำมันมันเจอกระด่างอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดกลีเซอรีนที่สมบูรณ์
อืม นี่นะคะมันเริ่มเป็นเจลแล้วนะคะ
แต่ว่าเราต้องรอให้มันเจลทั้งทั่วเพราะเราต้องคนใช่ไหมคือหาอย่าให้มันเกิน
แล้ว
คืออันนี้เห็นป่ะมันดีโอเคมันไม่เดือดถ้ามันเดือดปุ๊บมันจะเสียเลยหมายความว่าถ้ามันเดือดปุ๊บมันจะปฏิกิริยามันสมบูรณ์เสร็จเลยอ่ะ
อืม
มันก็จะแข็งเลยหมายความว่าเราจะกรอกไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเราต้อง
อ๋อ เราก็ควรจะใช้ที่ตุ๋น
นี่แหละเราถึงต้องใช้หม้อตุ๋นไงถ้าเราใช้หม้อทั่วไปความร้อนมันจะแบบ
อืม เกินเร็วเกินไป
เร็วเร็วเกินไปถูก
เราเปิดสอนทำสบู่ด้วยนะคะ
สอนให้ได้ก่อนเนาะ <laughs> เราจะสอนเขาอะ
เป็นคลาส private
ไม่แต่ว่าไม่รู้บอกไปปกติมันเป็นสาย hot สาย cold process ไงแต่เราเป็นสาย hot เพราะเราไม่ชอบรอ
ใช่ใช่เป็นสาย cold process เออ ค่ะมันเป็นเจลแล้ว เดี๋ยวร้านเรารอบหน้าเราจะไปออกบูธกันที่เซ็นทรัลแอมบาซี
ฉันไม่เกี่ยวนะจ๊ะฉันไม่เกี่ยวฉันเป็นแขกรับเชิญ
เซ็นทรัลแอมบาซีนะคะ วันที่ 12 มกราจนถึง 2 กุมภาค่ะ แล้วต่อด้วยเดอะพาร์คตรงสาทรนะคะ เป็นตึกออฟฟิศวันที่ 3 กุมภาถึง 7 กุมภาเราจะมีสบู่ล้างแปรงแต่งหน้า แล้วก็สบู่ล้างจานไปขายด้วยนะคะ
มีอะไรมีเวิร์กช็อปไหมหรือว่าเหมือนเดิม
ก็จะเป็นเหมือนเดิมมันจะมีขายสินค้าของเรา แล้วก็จะมีเป็น Customize ค่ะ ก็แปลว่าอะไร เราจะมีกลิ่นน้ำหอมอยู่ประมาณ 200-300 กลิ่นที่นำไปที่บูธนะคะ
โอ้โหเอาไปหมดเลยเหรอ
แน่นอนใส่ขวดเล็กไง
อืมเจ๋ง
200-300 กลิ่นนะคะ กลิ่นน้ำหอมของเราที่นำไป 200-300 กลิ่น เราสามารถ customize ได้แปลว่าอะไร
เราสามารถมา blend ได้ใช่ไหม่เลือก
เราจะ ใช
blend ได้
ใช่ เราสามารถเลือกกลิ่นที่เราชอบเพื่อมาทำ room spray perfume หรือว่าก้านหอม แล้วก็หรือจะมาทำตัว dropper body oil ได้เลยค่ะ
มาแล้วสามารถใส่น้ำหอมได้แล้วนะ
ค่ะ ตอนนี้ 75 เซลเซียสก็ใส่น้ำหอมได้แล้ว
พอตอนใส่น้ำหอมมันก็จะมีความแบบ
เสร็จแล้ว
texture เปลี่ยนนิดนึง
เดี๋ยวสบู่เข้าไปติดในนี้มีความสุข
ลาเวนเดอร์หอมมาก
หอมใช่ไหมเห็นไหม
อ่ะตอนนี้เราต้องรีบละก่อนที่มันจะแห้งก่อนที่มันจะนี่ เดี๋ยวเราต้องกรอกใส่ถ้วยเลย
อันนี้เราก็จะตักใส่กล่องได้เลยนะคะ หอมกลิ่นลาเวนเดอร์ 7พอดีเลย50ไม่น่าเชื่อ
แน่นๆใช่เดี๋ยวมันก็แข็งแป๊บเดียวประมาณ2
เฮ้ยมันนุ่มๆอ่ะ
วันได้ประมาณ24 ชั่วโมงแปะเลยช่วงนี้อากาศดีแล้วก็ เปิดฝาโอ่ง
ดีจังเลย เป็นคนทำสบู่อาทิตย์หน้าทำอะไรคะ
ที่น่าเก็บตังค์ค่ะ
ทำไมหรอจะไปไหน
หมายถึงว่าจะเก็บตังค์ครอบครัวเพราะว่าใช้งานหนักมากใครติดต่อไม่ถูกงงมากร้านใครเอ่ย
เขาไม่เก็บตังค์อะไรหรอไม่เก็บตังค์เที่ยว
เก็บตังค์ค่าติวจ้า
เป็นยังไงนี่ครับ เราใส่ในกระปุกนี้นะคะ พอเรารอมันเย็น เราก็จะปิดฝามันเข้าไปฟึบอย่างนี้